สำหรับขบวนแรกนะครับ ขอต้อนรับวงดุริยางค์โรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยนะครับ
เด็กหญิงพิสิตาธนวิริยา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ผู้ถือธงโรงเรียนวรรณาพร นักเรียนชั้นประถม
กาแล็กซี่ทางช้างเผือก Milky Way Galaxy คนโบราณที่เชื่อว่าช้างเผือกเป็นช้างคู่บุญบารมีของพระมหากษัตริย์ เป็นสิ่งสูงศักดิ์แต่ความจริงแล้วแฝงด้วยความยิ่งใหญ่เกินความคาดหมาย และมีความน่าค้นหาอีกมากมาย
เปรียบเสมือนทัพนักกีฬา และนักเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัย ซึ่งเฉิดฉายในยามค่ำคืน รวมถึงนวัตกรรมในอนาคตที่มนุษย์สามารถสำรวจและท่องอวกาศได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ
The vast universe that is not only our humanity within this universe.
คุณวลัยลักษณ์บรรเรียนกิจ ผู้ถือป้ายสีเหลือง เด็กสว่างอันอบอุ่น ได้ขับไล่ความมืดมิด อันหนาวเหน็บที่น่าสะพรึงกลัวดั่งมัจจุราช
เชื่อมั่นมีความพยายามจนกว่าจะถึงฝั่ง
หัวนะคะสวยงามนะคะ มีการสะบัดโดยพร้อมเพรียงกัน ต่อมานะคะ ตามมาด้วยนักเรียนชั้นประถมศึกษาตอนปลายนะคะ ย่อท้อต่ออุปสรรคและพลังวิเศษมากมาย มีความรวดเร็ว เพื่อทำให้ตัวเองได้
ระบบสุริยะจักรวาลเช่นกันนะครับ
มีบรรดา
ครับเกี่ยวกับความรักโลกด้วยนั่นเองนะครับ ตามมาด้วยป้ายรู้แพ้รู้ชนะและรู้อภัยนะและการศึกษาของพวกเราจบจนปัจจุบันนะครับ ตัวอักษรตัวที่ 2 ability สิ่งล้วนไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอนนะครับ และตัวอักษรตัวสุดท้าย A astronaut นะครับ นักบินอวกาศเป็น
Letter S student. วิรนันชัย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ Workers of human and creating civilization, culture, and progress. ถูกต้องค่ะ
การแต่งตัวในวันนี้ก็เป็นทีมอวกาศดาวเคราะห์นะครับ สีน้ำเงินเนาะซึ่งเป็นฉายาของโลกของเรานั่นเองนะครับ วันนี้
ยานอวกาศแล้วก็โลกนะคะ
เขาจะบินแล้วหรือเปล่า
ซึ่ง ถูกต้องนะ
ขณะนี้นะครับคณะสีน้ำเงินนะครับ ก็ได้เข้าสู่สนามนะครับอีกสัก
ท่านทั้งหลายที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกัน สร้างสรรค์สิ่งที่เป็นประโยชน์แก่นักเรียนและสังคม
อะไร รางวัลชนะเลิศ สปอร์ตครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
การวิ่งสนามใหญ่ๆครับ ตอนนี้ส่งมาแล้วนี้สีเหลืองนำโด่งแล้วนะครับจะส่งไม้ให้กับไม้ที่6ครับไม้ที่ มาแล้วสัญญาณเสียงปืนโค้งแรกจะเป็นเช่นไรเข้าสู่ทางตรงใครเป็นคนนำครับมาสเตอร์โก มาแล้วครับสัญญาณเสียงปืนสุดท้ายของสำหรับวันนี้ระยะ 200 เมตรโค้งแรกผ่านไหมโค้งแรกผ่านไปเข้าสู่ทางตรง มาแล้วครับมาสเตอร์โก
มองไปที่เพื่อนครับมองไปที่เพื่อน ม่วงครับ ม่วงเข้าโค้งระยะทางตรงครับทางตรงเหลืองครับเหลืองแสงมา สีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง โอ้ สุดๆจริงๆเลย
โอ้ไกลมากเลย
ไปข้างหน้าส่งไปให้เพื่อนครับผม
เชิญเหรียญด้วยนะคะ
โอเคครับ
ได้แก่สีเหลืองครับ
ขอแสดงความยินดี
ลำดับ